เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้เนี่ยมีการตั้งคำถามว่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไประงับเหตุนี้ดูเหมือนว่าจะใช้กำลังเกินกว่าเหตุไหมนะครับลองไปดูคลิปกันฮะ
อืม ค่ะ
เราห้ามเราห้ามนุ้ยไม่ให้เราช่วยเราห้าม
ยอมพี่ยอม ยอม ยอม
พอพอ พอร้องพอหนูขอ พี่มีเด็ก พี่มีเด็ก พี่
ยอม ยอมพี่วาง
ถ่ายคลิปไปเลย ต่อยหนูนะพี่เขาต่อยหนู
ชมครับคลิปที่ว่านี้เนี่ยนะครับ มีการตั้งคำถามว่าระงับเหตุแต่เกินกว่าเหตุไหมนะครับ
ค่ะ
ชกเตะผู้หญิงเขาก็ยอมแล้วมีเด็กอยู่ด้วยนะนี่เกิดขึ้นกาญจนบุรีนะครับในคลิปก็ได้ยินเสียงปืนดังเมื่อสักครู่เนี่ยชัดเจนครับคุณผู้ชมแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยก่อนที่ชายคนหนึ่งซึ่งทราบต่อมาว่า เป็นผู้บาดเจ็บเช่นเดียวกันเนี่ยเก็บอารมณ์ไม่อยู่นะฮะหลังจากตำรวจเอาไม้กระบองนะฮะฟาดที่ภรรยาของเขา ก็เลยเนี่ยมีการทำร้ายเขาที่ชุลมุนอีกรอบครับมีภาพช่วงนั้นฮะ
หยุด โทรตาม กูยอม
อยู่อำเภอหนองปลือค่ะพี่สงสารจ้าหนองปลือ เธอเธออุ้มหลานหน่อยเธออุ้มหลานหน่อยเร็ว พี่บอแล้ว เร็วเร็ว พี่ เริ่มแล้วเร็วพี่มา มาเร็วมาเร็วนี่เฮ้ย จ๋า โทรแจ้งว่า
ครับผู้เสียหายเนี่ยที่เป็นผู้บาดเจ็บเนี่ยสี่คนคนที่โดนหนักสุดคือนายโบ้หรือนายอุทัยอายุสามสิบสี่ปีนะครับศีรษะแตกเลือดอาบใบหน้าหลังเกิดเหตุนะครับขึ้นโรงพักเนี่ยไปแจ้งความสภาพนั้นเลยก่อนจะต้องไปทำแผลหลังจากนั้นนะครับคนที่เหลือก็บาดเจ็บจากเหตุชุลมุนครับกระบองฟาดมีเศษตอนที่ตำรวจนั้นยิงปืนข่มขู่ในคลิปเนี่ยกระเด็นใส่คุณกัลยาครับคุณนุ้ยเนี่ยอายุยี่สิบแปดปีหนึ่งในสี่ผู้เสียหายบอกว่า
ฟาดไม่ยั้งเลยค่ะ
ก่อนจะเกิดเหตุนะครับเกือบเกือบเที่ยงคืนนะฮะตนเองพร้อมกับพี่ๆที่บาดเจ็บนั่งคุยเล่นกันอยู่จู่ๆมีเด็กวัยรุ่นที่รู้จักกันกับนายโบ้ขี่มอเตอร์ไซค์มาบริเวณที่เกิดเหตุแล้วก็มีตำรวจสายตรวจสองคนขับเข้ามาแล้วก็จะจับวัยรุ่นทั้งสองนะครับพร้อมกับยึดรถก่อนจะเรียกค่าปรับสามร้อยเด็กวัยรุ่นบอกมีแค่สองร้อยก่อนที่ทางนายโบ้ก็ไปช่วยเจรจาแต่ตำรวจก็ไม่ยอมนะฮะจะยึดรถกลับโรงพักแม้ว่าจะขอให้ออกใบสั่งแทนได้ไหมแล้วเดี๋ยวไปเสียค่าปรับทีหลังเนี่ยคุยไปคุยมาก็เกิดเหตุการณ์
พวกหนูก็ห้ามแล้วก็ยิงปืนนัดหนึ่ง ต่อหน้าแบบ ใช่ค่ะ คนเยอะๆใช่ค่ะ
หกสิบโดนยิงขนาดนี้ถ้ากูฆ่ายาบ้ามัน
แบบในคลิปเลยฮะ
ฟาดไม่ยั้งเลยค่ะ พวกหนูก็ห้ามแล้วก็ยิงปืนนัดหนึ่ง ต่อหน้าแบบ
ยิงลงพื้น
ใช่ค่ะ คนเยอะๆใช่ค่ะอย่างนั้นเลย
ยิงไปกี่นัด
ตอนแรกนัดหนึ่งแล้วนี้พอนัดอีก จนเลือดอาบแล้วพี่หนูยอมแล้วบอกยอมแล้วเดินตามมายิงอีกยิงอีกประมาณเกือบห้านัดอะ
หลังจากนั้นยังไงกันต่อครับ
ก็คือยกมือไหว้ค่ะบอกหนูหนูขอหนูหนูยอมแล้วหนู
แล้วเขาก็กลับไป
ก็คือยืนคุยกันแบบแล้วเขาพูดมาแบบจะให้จบง่ายๆค่ะคือแบบเราไม่รู้จักกันเขาพูดคำนี้ออกมาว่าใช่เราไม่รู้จักกันก็คือเหมือนแยกย้ายกันไปนั่นไงแต่พวกหนูก็ไม่ยอมอ่ะพวกหนูก็มาที่โทรแจ้งกู้ภัยให้เข้าไปรับพาพี่หนูมาโรงพยาบาลแต่คือก็ยังไม่ได้ทำแผลก็เลยลองเปลี่ยนใจเออไปโรงพักไปแจ้งความก่อนดีกว่า
คุณผู้ชมครับเนี่ยผู้เสียหายทั้งสี่คนไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลหลังจากนี้ก็จะแจ้งความเพิ่มเติมด้วยนะครับขณะที่ทางสภ.หนองปลือนี่คือหนองปลือกาญจนบุรีนะฮะซึ่งเป็นต้นสังกัดตำรวจที่ทำร้ายร่างกายผู้เสียหายรวมทั้งยิงปืนข่มขู่เนี่ยก็มีหนังสือชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องนี้ไปถึงผู้การจังหวัดแล้วนะฮะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีครับยืนยันจะดำเนินการสอบสวนอย่างเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
ค่ะ